โอ้ยตายแล้วพี่น้องเลยสบายดีเจ๊สบายดีเห็นด้เห็นเอาขึ้นเะไรนี่นะยูว่ขึ้นยู่ว่ะเลย้จังหวะเอาทั้งปลายขึ้นอแล้วมันโอ๊ยเเยามันจสดจังว่า เฮ็ดโอ้ยแข่งลังบวมอยู่คอยโจมมันนี่มันสิบบนักโอ้ยได้บอได้บอได้บอเอาเจ้า่าฮ่าๆๆาเนี่เด้อเอบังให้คอยเนี่ยเด้อให้คอยยืดให้คอยคุ้มบ่หัวมันนี่ น้อยเ,เอ้ยมาเร็ว <c oughs> เอ้าเนาะพี่น้องอ่าสวยๆเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะอ่าสวยสำหรับทีหนึ่งแต่ว่าเศร้าสำหรับเป้าตูนเนาะเอ้าก่อนอื่นพี่น้องไงกราบสบายดีและสวัสดีกันเบิร์ตสุข่สู่คนเดอ้อพี่น้องเดอ้อบโบฮิเซียในและกระตางประเทศก็ยินดีต้อนรับกับโซซอง ประธานปองชาแนลคือเก่าเนาะพบเจอกันพี่น้องทั้งมาตุลกับก,กำลังสะออกไปเวียกเนาะกับกำมุงหนาขึ้นไปอ่าเปียกเขียนงานเก็บการเก็บงานอยู่พลานพุ่นแหละแต่กะสืพาน้องทีหนึ่งไปชมห้องเย็นก่อนพี่น้องไงเนาะนี่แหละาเบิ่งเพิ่อนทีึ้นคะันหลายแบบนี่งานที่ทั้งมาตุลก็ได้เมื่อวานนี่ก็พาเพื่อนไป ทำบุญเนาะไปเก็ดบุญ,บญตื่นมาวันจันทร์กับไปเฮียนคือเก้าทะคำพันกระไดเนะาะมาไว้ดูกละแด,ดดจีได้มือนนี่มนเมอวานนี่เปิดครึมื่อวานเนาะอ่ามืนอนี้เป็นเหล็มือนนี่เอานับมือแหละไปนอนเลยอ,อืมขันไหนไไขี่น้ำพายฮะ ขี่น้ำไ่โอ้ตบเปะๆแต่ขันนี้บ่ให้แม่ขี่ให้แม่ขับบ่ะครับจอืมให้ไ่่า่อสบายดีสบายดีประลุงก่อนนักเรียนโอเคอ่าให้พ่อให้พ่ออืม เออโอ้ยกันนกกันนกแตกเลยพี่น้องไงนี่อมคก็เพ็ดได้รมันตกเลยตกบอตกคุอืมกันนกแตกเลยกคไปยาหลอกป้าปทนชาได้หลผเนนีอยู่ไครับปันอ่าก็ได้ครับทำนันเอาไปเปลี่ยนตามัน

อ้ายยังเหมือนกซ์ชันเออแล้วก็พ่อยังอีกพ่อยังซื้อให้พ่อพ่อยังกับอ้ายยังพอบิวลี่นะพอบิวลี่พ่อยังอเยียงอ้ายยังเหมือนอ้ายไปน้ำพ่อบิวลี่นะอะไรบ้านเราอยู่บาตรซีนะอามี จับปิดไปไปสวยแล้วไปเออเฮับ <c oughs> ใส่คุณเจเฮาดิเออโอเคไปอืมนะคุณเจพ่อตันนี้เออเออเป็นทั้งประตูยังคำกับเอปานนี่ป้าปานนี่ฝากมาให้เราได้เห็นคลิปแต่โอ้ยเราอะ สีลายจิกมิดเดิ้ลเราอ่ะเก่งฉดายเกลายลานป้าก็ได้เราอ่ะนี่ยินดีบอเสียงป้าปนี่ยินย่อป้าปนี่บอกว่าใดๆเฮียนใหญ่ขาดเด้อว่ะแต้งใจเฮียนเด้อลานป้าเก่งแล้วอ่ะว่าภาษาอังกฤษก็วัานดีชู้ดีเตรียมไปว่าน้ำป้าปนี่ก็มันชู้ได้ว่ะ

ไปหอดแล้วหอดแล้วไปเออบไปมิสิถามไปสบายดีสบายดีไป,ดดไปเดี๋ยวแม่มาหอบดูแรงเด้อ <c oughs> ไปแล้วพี่น้องไปสารัตจะมีทุบมาอย่างนี้ไปน,นี้พีน่น้อง

อาชงลูกชายไปเฮียนพี่น้องมาพี่เด้อบ้านนี้เด้อบ้านเบ้าได้ใส่ด้วยมาหอดบ้านดงมกยางเป็นที่เรียบร้อยมาหอดเพราะว่าพี่น้องเลยเชียงเมียงเก่าหัวยังยกทั้งบระตนก็พร้อมเย้าก็ได้เดินมาแต่กันเออขอแห้งเฮ้ยสบายดีสบายดีบุกคักเดะบัวมูไปตัวกันนิ่นี่เนาะ โปรตตัวเอากระทางผ่านไปทางนี้เลยมาหอดถัวเพิ่งนี่พี่น้องทนพักหญ่ๆนึงกระเดินว่ากนงีมีนร่วมอยงไรเออเอาสต้มไก่สุดินเนาะบอกกินนะครับกินนี้ห่งฮะกินนิดหนึงงัวนขี้แหนมจ้ะนงนี้แหนมเพมันข้าแล้วแต่นะมข้ากัหมเข้าฮัชมพักเสียนบ่ชมพักเสียนบ่ Nát lệch tóc kìa mày tắt bay, young nina. Mày cứ lâm nha yak té tắt bay, tắt bay, nè. Mày cứ bay, tắt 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 bay, tắt

เอ้ะบังหอยนี่เด้องัดเด้อหอยยูบเด้อให้เข้างัดเข้าเป็นผู้ยับผมให้เพื่อเลยลืมหมดเลยเฮ้ยนี่จับไม่งัดคนละพังนี่อ้างัดขึ้นเด้องัดทีเอามั้ยงัดแต่ชื่อบ่ข่อยประคองหัวนี่ป้อเฮให้ข่อยคุ้มบ่หัวมั้นี่จ บางใหญ่เนาะแม่เลงเช่ไใช้เถอะเออไหลมาแล้วไหลมาแล้วขว้ขๆบขวบไหลกายรถไทยจะนอนบาบน,นี้ไหลแล้วเฮ้ยนะ,นะนะไอยู่บ้า เวพูดป่าวอ่าก่อนแรกมสิติดกันเดี่ยวนยน่อดด้าวเหนือรโดได้บ่นี่ได้ไเนาะมันมันตบบิดกันเดี่ยว,วบ่ะนย่าเราตริดกันเดี่ยวเด้ เะได้ชุกโตขึ้นลุมนี่ก็พอแห้งอีกโอ้ยบ่ได้เรอยโอ้มือเราออกมาแต่มือนะบ่โอเคแมนอยู่ตำอันว่าตีรถไคร้ยูกับตีไทยหน้าฮะยูกับนิดหนึ่งอ่านักขอนนะเธอเลยฮะบัดมันขึ้นโน่นบนหันศิกรรมเนี่ยแมนแมนควบแล้วนะแล้วมันจิติดกันเดียวนะมันสิค่าบัดไปกำพันนันพ่อแห้งเนี่ยหันหนีมือนั่นไปนิดเดียวใช่ไหม

ในอย่างนั <laughs> ้ได้หนึ่งไม่เอาน้าเขาเดี่ยวเขาะงอเอาเอาเหอเามันข้นนนเขาเเอจะเจือได้เฮ้ยทับลงไปนี่ผัดลำบากเนี่ยพอเอาอีกแล้วนียพอยู่บ้านเนี่ยพอองเดียวอยู่อาวม่ดีเลยเนาะพี่น้องอ่ไม่ต้นไม่ต้นไม้ทั้งต้น

ตายรถนี่นี่โอ้ยไม่เลงพี่น้องเลยงามไเถเ็ดนชาเพื่อนบ่บ่ได้อืจักมันเป็ี่นชาวเพื่อนเจ็กเปลี่ยนชาวยังแก้มือไหว้กี่เสื้อประตูน่บ่คิดมือ่อนคิดมือแล้วก็ตัดบ่ค่คนเนาะเบบได้ห็นฮะแบบได้เห็น ตัดไม่ไหวนะฮะเออบอมต้องมีโครงการแล้วกับจั่นมันบลัมต้นไม้เป็นต้นล็อกเห็นว่ากะโอ้ยไินหมากไม่กลัวโน้ยเนาะอันนี้ก็แเมนบ่ของเจ้าเบิร์ตบอสเมนเบิร์ตอ๋อเมนมูนต์เออจะเป็นคนรู้เคยนะเนาะทำทั้ตัวดีเลยนะอือยังว่าอยู่นะแต่ว่าดีอยู่เลยทำทั้ตัวดีก็นอยู่เยอะจีเมนเตอหมักแรงมังเดียวก็ชอบบ้ไรพาพุ่นแหละ เอาเกีคักได้โอตัวนี้ก็บเมนบ่แมนอ๋อตัวนี้ก็บเมนเอากูาก้บัวเม,นต,น,ม,น,ม,มนต้นเดียว,วไวด้ปะย่าเว้ยตัวนี้นนอ่ะตัวนี้นะต,ตัวนี้ฮะข้างใบขึ้นเป็นเดี่กวเนี่้ะบ่ขึ้นบป็นเี่ยวก็เยอะมีแนวแล้วเจ้ามีแนวะโอ้บอกว่าแต่แค่น้อยแต่ตูมตายแล้วไม่เยอะไม่บุญไปวัดใจแล้วคอยว่ะเรื่องพี่น้ไองยังไม่แต่ละลำแต่ละต้นมันน่ะมีแต่ไม่แรง เมื่ออะไรกัดเจาะกากออกจากแห้งไว้ได้เด่นยังบันถ้าสีสเล็กใช่ชำนัดชำนัดเนี่ยชำไรกระพังรู้บ่ะพังเลยเป็นเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งบ่เจ้าว่าแล้วบ่กระเทิบมาจอดรถสิโก้แล้วจ้ะเออเออเนาะยโน่เจ้าว่าตัดเอามาแล้วเจ้าว่าตัดเฉาอันนี้เจ้าไปเห็ดอันมองไว้จอดรถประจักษ์นี่บ่ ฉหลนีใจดียจักได้ห่บอกกัน้ไอ้ขี้น้ำเวเด้่อเจืด้ไอ้ขี้น้ำเน่บอกจเจอนะเมนจะแตนเน่ยอย่งขเพิ่งคักเ้อ้าเพิ่งเรามีเนาอยังเลี้งอยู่ใช้ดูพ่ชํานั่นกะ็นเซียนอยู่ดอกเต๊ฮะบอกว่านั่งเต็งหัวมัํนนั่นหเชื่บร้อยเราเล่น่ะ ก็ต้องต้องไลต้นแหละรถกต้องรถขนเอ็น่ยา <c oughs> มันหนักตปีนก็ออยังก,กินโอ้ยไม่เป็นดาองานาพน,น,นี้นี่เอ็นนี่ังดาเดียวคนเราลาลายอ๋อจะมาน,น่อยบ่นดา,ดานึ่งอเทาไรแมตแมตชาคูแมตชาผูกะเห็นยูก็จักยูเห็นยูสองดาผูมันมันมันจักโลดูจักแร้ขึ้นอากเอนล่ะเราห็น เมื่อนันบ่เห็นันยาวาเห็นบ่บ่เทียบล็อกอันกุ๊กอันรถเขาอดอันกุ๊กหมากมาคามีงนั่นนันยิ่งเป็นห้องนู่วะอันนี้จะมาลุ้นบข้นเขาก็จัดึงเขาวะเขามีตัวลึงข้นโอ้ท่าต่า่ะต่าตเดััดได้ดให้ได้ได้บัตรไงจัไปขี่ เอาเนี่ยจะขี่รถจักบ่ไปใช่น่ะทางมือเที่ยวขึ้นคนละเอ้ารัดไป็นีิ่มบ่ได้บ่ใช่โอ้ยกือบางทางเลยวะโอ้ยบานนี่ยจักรัดบ่เมื่อตนท้ยจักรดิจักรดิบ่ใั่โอ้ตายปวดแขนแล้ววะเนี่ยเว้ตาตายเนี่ยนี่อืมจักรจักเจ้าเลย จักเข่าสิจักเข่าของเขาใหญ่แล้เพิ่นสิมาอีกรอบหนึ่งโมเมนต์บ่จักเพิ่นจะนั่งอยู่ดิอ่ารถจักรถยังเพิ่นก็ยังอยู่อยู่ดิก็ะมันนี่ไปโอ้โหพี่น้องเอ้ยมาหอดเพราะว่าเจอชึกหนักเลยทั้งบรตูนก็บอย่าวัวกันนั่นี่ต้าเสียวหวยเช้งเมียงแล้วกำเป็นนั่นนี่มาโบทานสางนี่ฉันได้สางงานไม่เคยอีกฮ่หนักคันหมดนั่นนีเนาะคือเป็นนั่นนี่ บ่หมู่กระซิบกันเนี่ยกับใครอยู่พอจะได้เติมพลังมาจะบอกเลยเด้มาไปแน่ว่ะกินกาแฟมาเด้อยันพอมีเหื่อมีแห้งก็ว่ากันไปตัวอ่าเนาะมาไวแนี่เด้อวะครับผมช้ำนี่มาช่วยเนี่ยหายจากช่วยยังเป็นแหงนะบ้านเสียใจเลยก่อยโอ้ยเนเอ้ยนี่ลุงเมี้ยคอยคิดเลยนะเออ thôi cái nạn ăn bò hơi khó nhưng người thèm người thân này nó sẽ chỉ số chi nè non cái này nè cứ nó phải bò phèn phù cối luôn cái nạn kia kia khan ta à nát cắn cái bò này nè trong hoàn hiện cái này nhà thì non miếng cối nhang khom ta luôn cô chia sẻ chơi đấy มูกินก้อนปัญหาห้องกินดิบ่อได้แล้วบ่อได้เห็นนี่นน่ะบ่อบ่อหามูหามู่คู่ว่าเผื่อว่ากินก้อนบัดเนาะเนาะย่อยก้อยก้อนบ่อได้ไปเพี่ลายอยู่บ่วได้ไปพี่ท่านไอจูดใช่เนี่แหลนน้องๆนี่ไม่มีใครกลัวผมมีเลยเฮงว่าหนักกวานี่จะไปจูดกันเลย หมูมาชอยมันยังอยากไปจุนกันขอบคุณขอบใจอะไรเออใไกยูเนี่ยนี่ตีม้านี่ม้ายังนี่ฮะเป็นประสงค์นี่ตัวันบ่เออวันหลาก็เอาแจ้งพี่แจ้งน้องเลยน้ำคลิปคลิปนี้พี่น้องเลยพอดีอ่าทั้งบาตุนกฤษธรรมบาไลเอาเบื้องต้นคร่าวๆก่อนพอดีทั้งบาไลนี่แหละก็ได้อ่าถ่ายลงเมื่อวานนี่คือจังหวะมีครอบครัวครบครัวหนึ่งจำบ่ที่เพิ่นมาอาศัยที่เขาอยู่บ่ อาตากอนกับคออยู่น้ำดุงอ่าคออยู่น้ำดุงอยู่ข้างๆเพื่อนใอยแหละเพื่อนกัาตะกี้เพื่อนก็จักอยู่ข้างใดแหละอันพ่อแม่ตายปย้าก็มาคออยู่น้ำดุงอยู่ในบ้านข้างๆเพื่อนใคนท่านน่ะเพื่อนเป็นคนบ้านใดคนยังบุหูอันนี้นะเอ้า ใช่แล้วมวนกันเฮ้ยเอาจุกเจิงว่าขอมุวนเราเล่าคนก็ถามต้องกลับมาพ่อข้าวๆเรื่องนี้แล้วแ่เเรามาอยู่ในบ้านประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละก็ได้ทางลุงมวยยูแล้วห้ไล่ออกอันนี้เนี่ยวะเนี้ยเรามาขออยู่นําเพื่อนไปเหียไปเฮียที่เจ้าเคยไปถ่ายนี่ป้านที่นี่นะอันเจ้าถามเรากินนี่เด้ออเรามาขออยู่ฮันตะกีน่ะวันนี้แหละอ่า เพื่อนมันกำลังน้อยแน่แล้วก็ทั้งพ่อทั้งลุงแล้วกับบุหายู่ันนี้อาจจะแต่กี้เรามาแต่กี้เรายังบร่ได้มีครอบครัวแล้วบัดนี้มีครอบครัวแล้วทั้งลุงนะยังเป็นพิธีผิดข้องหรืออยงใดนี่แหละยังไริตกบร่ได้แต่งอาจะยังบุหายู่ก็เลยออกไปคอยยู่เพื่ละมองใกล้ๆก็พอสแตลอยู่เพื่หละยู่ใช้ไหมผู้ถุงนาผู้พางเชียงก็ได้อารถผู้ โคกบงปุ๊โคกบงบุมี่ได้เคยทางโคกยังทางเหนินนะโคกซีซี่โคกซีซี่ป่ะเออตำหน้าระตูนำหนิผนจ้ะประมาณนั่นเพื่อนใด้เหรออ่าประมาณอ่าประมาณโคกจะเบาคนเด้โคกโคกใหญ่ยุ่งไปสั่งว่าแต่วันนี้กอบคุนทุนจ้ะไปพี่น้องเอเดี๋ยวทั้งหมตูนจีเข้าไปเยี่ยมยามเพื่อนก่อนว่าเป็นแบบใดเดี๋ยวทั้งหมตูนจีเข้าไปถามสอบถามเพื่อนดีกครั้งหนึ่งจากปากเพื่อนหน่อยเนาะอันนี้พอเข้าก่อนแต่ว่าอัน คอยกะจากที่คอยได้เห็นมากกะถือว่าทุกอะไประตูนะเพราะว่าคอยกะอยู่ในเพิ่นกะอยู่ขงข้างเฮื่อนคอยหันเนาะเ<ม>พิ่นก็มาใส่อยู<ม>่เพิ่นกับบุมีมองอยู่พ่อแม่ตายปะแะ้วอะเวกพ่อแม่ผัวกับบุมีคือกันนะล,ลูกคำผ้าคำพลอยคือกันโอ้ยเนาะกระบากระบะหน่อยเดีก็มีดูกหน่อยสองคนอ,อยู่หันเมู่บ้านนี้เข่าเดือประมาณถ้วยหนึ่งเลยมาบิดเลย มื่ออื่นนี่สิกินใช่เขาแล้วไปคุดจิรงจิรอขายไรกับไปชื่อเราประมาณม่มายโมงม่มายยังเขาแล้วจังจะได้กิกนะน,ปนะป่าะแต่กระบะกูเบาเนาะเฮ้ยเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ้งน้ำกันเดี๋ยวท่างบมตุน<ด>สิพาพี่พาน้องไปเบิง้งอีกครั้งหนึง่งแดดสอบถามอ,ออกจากปากเราเลยว่ามันมันมันเป็นแบบไรที่มาที่ไปเดี๋ยวถามเบิ้งกับข้าก่อนพี่น้องเลยเนาะแต่ตอนนี้หิวข้าวแล้วหิวข้าวยังไงกินข้าวเช้ายังไรบอกยำชวนว่า ขอลงก็ลงไน้นองนะเราอ่ะลงนองมองฮิวได้ไรก็อชียวอ่าน,นั่นนะลงได้ยู่ได้บ่ได้ยู่หกักจะชิดได้บ่ป่านมีอะไรก็หามาได้พิซามาเส็ดแล้วชูมูสีพวกได้กินข่าม,มัา่วทอนไม่ขึ้นลด,ดชอยเอ,เอาตัวง่ายๆก็มีอยู่อ่าก <laughs> ันตัวง่ายกับ cây anh bỏ cây đấy các bạn bà này no. nhận nó đốn rồi phát sẵn <laughs> ngay chút chút <laughs> tầm thực thích Có đẹp nhé nhắc từng áo bộ vào nhau được nhọn ai văn tuần thôi chẹp oh. đó chứ ừ Ở cháu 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 hát. cháu, cháu bỏ này này bà <laughs> bà. hàn bàn hào hàn bàn bà bà. vô hồn phát chơi mô cô vô đi với nhanh chào bà bài đi đó chào bài đi ơn subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video เยี่ยมยามทำข้าวอีกครบครัวบครบควหนึ่งที่ทางบ่อได้ได้เข่าไปสัมภาษณ์และก็ได้ทายทําลงไปเมื่อวานนี่แหละพี่น้องกับบตุนจิตเข้าไปเบื้องก้อนถามอีกข้างหนึ่งก้อนเพื่อควมแน่ชัดเนาะเพื่อความั่นใจว่าเป็นคือบ่อหรือจังใดเนาะเดี๋ยวรอติดตามเบื้องคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บตุนจบลงไปเพียงสำนีก่อนอยู่ดีมีแห้งบัดจุ่กูสุ่คนสบายดีเด้อ